สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ของปราชญ์แม่โจ้พันไม้นะครับ วันนี้ปราชญ์แม่โจ้พันไม้นะครับ ก็จะพามา เข้าสวนนะครับ แปลงลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้ ครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีดอกอ่าเยอะนะครับ แต่ก็มีอุปสรรคนะครับ ขออภัยถ้าภาพมืดนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาหกโมงครึ่งนะครับ ช่วงนี้หน้าแล้งนะครับ ตอนกลางวันก็จะยาวหน่อยนะครับ ก็จะไปมืดเกือบหนึ่งทุ่มนะครับ อันนี้ก็เลยเข้ามาสำรวจดอกนะครับ เพราะว่าแปลงนี้เนี่ย หลังจากเป็นดอกเนี่ย ผมก็ได้ เข้ามา ไม่บ่อยมากสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าต้องเฝ้าร้าน ครับ ลงไปจำหน่ายร้านขายต้นไม้นะครับ อ่าก็ขึ้นมาดูนะครับ วันละนิดวันละหน่อยนะครับ อ่าวันนี้ก็มีโอกาสได้ขึ้นมาสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ มาดูการพัฒนาของดอกนะครับ แล้วก็คนที่ควบคุมเรื่องของการให้น้ำก็คือคุณแม่นะครับแปลงนี้จะได้คุณแม่นะครับ มาให้น้ำ ให้ปุ๋ยนะครับ แต่ว่าบางครั้งผมต้องขึ้นมาดูก่อนนะครับ ว่าอ่าตอนนี้ควรจะให้น้ำสักกี่นาทีนะครับ เว้นน้ำกี่วันนะครับ แล้วก็ทำอะไรบ้างนะครับ หลังจากการออกดอกแล้วผมจะไม่ค่อยเน้นให้ปุ๋ยแล้วครับ และอย่างหนึ่งก็คือในปีแรกเนี่ย นะครับ ผมจะไม่เน้น นะครับ ในการทำให้ขั้วเหนียว ในการทำให้ลูกติดเยอะนะครับ ผมเอาแค่ต้นไหนสมบูรณ์ติดกี่ลูกผมเอาแค่นั้นก่อนนะครับ แต่พอรุ่นต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการนะครับบำรุงแล้วก็เราก็จะเน้นปริมาณของลูกมากยิ่งขึ้น อาจจะใช้ในกลุ่มของ แคลเซียมโบรอนเข้ามาช่วยนะครับ เปิดตาดอกเสร็จแล้วก็จะใช้ใน การบำรุงลูกนะครับ เติมอาหารระหว่างต้นเข้าไป นะครับ แต่ตอนนี้เราก็ปล่อยวิถีธรรมชาติดูก่อนนะครับ ดูปฏิกิริยาเขาก่อน อผมอยากลองชิมลำไยคริสตัลแปลงของผมเองว่ารสชาติเนี่ยมันจะกรอบไหมนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันเป็นพื้นที่สูงนะครับ เราไม่ได้อยู่ในพื้นที่ลุ่ม พื้นที่สูงแล้วดินเป็นดินแห้งดินแข็งดินลูกรังนะครับ ถ้าพื้นที่ลุ่มนะครับ ชื้นเนี่ยมันจะออกมาหวานกลมกล่อมนะครับ แต่ถ้าเป็นพื้นที่อย่างนี้ผมคิดว่ามันน่าจะกรอบ ในความคิดของผมนะครับ เดี๋ยวก็มาลุ้นดูนะครับว่าตอนออกลูกเนี่ย มันจะมาลักษณะลูกอย่างไรนะครับ ปีนี้อาจจะยังไม่จำหน่ายอาจจะเป็นการเปิดให้ชมให้ชิมนะครับสำหรับในแปลงของลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้ที่เป็นปีแรกนะครับ ครับชุดนี้ก็เนี่ยครับ ช่อดอกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เมื่อวันก่อนนะครับ ได้คุยกับทีมงานทีมงานบอกว่าในโซน โซนด้านล่างที่ผมอยู่นะครับ ก็ดอกร่วงหมดเลยนะครับ ดอกออกมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่ว่าทิ้งดอกหมดเลยนะครับ เกิดจากปัจจัยนะครับ เรื่องของสภาพอากาศที่ผมพามาให้ดูครั้งที่แล้วนะครับ คลิปที่ผมทำนะครับ ที่เกิดจากลมนะครับ ลมกระโชกแล้วก็ตีขั้วดอกตีดอก จนทำให้ดอกหลุดร่วงค่อนข้างจะเยอะนะครับ อันนี้ก็เริ่มที่จะเป็นลูกเท่าๆอ่านะครับ หัวแม่มือบ้างแล้วนะครับ นี่เลย นะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ไปเป็นอยู่ปลายยอดสุดช่อค่อนข้างที่จะใหญ่ นะครับ เดี๋ยวให้ดู นะครับ ต้นนี้ถ้าเรา ลูกสุดนะครับ เราตัดลงมานะครับ ตัดลงมาให้ต่ำและให้มันแตกใหม่ นะครับมันก็จะอยู่นี่เลยนะครับ โอเค นี่นะครับ อันนี้กำลังบานดอกดอกบานหอม ครับน่าจะมีกลิ่นหอมนิดๆหน่อยๆ นะครับดอกลำไยคริสตัลนะครับหลายคนที่ยังไม่เคยเห็นนะครับอ่ะจะให้ดูแบบ เลยนะครับ ดอกบานบานเสร็จแล้วก็จะกลายเป็นลูกนะครับกลายเป็นลูกกลายเป็น เม็ดนะ แต่ว่าอัตราการติดเหมือนที่ผมบอกคือมีหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสะสมอาหารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำและอย่างหนึ่งก็คือภัยธรรมชาติในเรื่องของลมแล้วก็ปัจจัยหนึ่งก็คือแดดนะครับแดดกล้าจนเกินไปนะครับ ก็มีปัญหาปีนี้ค่อนข้างที่จะแล้งจัดพอแล้งจัดเนี่ยเนี่ยครับ มีปัญหา นะครับนี่ต้นเล็กแต่ก็เริ่ม มีดอกแล้วนะครับ เนี่ยครับเลี้ยงลำไยคริสตัลให้ได้ทรงพุ่มนะครับ นี่เลยนะครับเนี่ย ทำไมถึงมีทรงพุ่มเยอะนะครับ ชุดนี้ก็จะในกลุ่มของทรงพุ่ม แตกค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็ส่วนนี้นะครับเดี๋ยวก็ หลังจากเป็นลูกนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดสวนอย่างเป็นทางการแล้วก็ อาจจะให้เข้ามาเรียนรู้นะครับมาชมแล้วก็เรียนรู้ นะครับสำหรับคนที่ปลูกนะครับว่าทำยังไงนะครับ หนึ่งปีแปดเดือนออกดอกนะครับทำยังไงนะครับให้มันเป็นทรงพุ่ม ลักษณะของทรงพุ่ม แต่จะไม่ได้เปิดแบบตลอดนะครับอาจจะเป็นรอบนะครับ ว่าเราก็ต้องมีภาระในการทำงานนะครับผม นี่นะครับลูก อันนี้ยังเล็กอยู่นะครับ เรื่องของน้ำเนี่ยก็ กำลังเดินเรื่องของน้ำนะครับให้น้ำ ดอกก็บางต้นก็เพิ่งจะไหลนะครับบางต้นบางต้นก็ยังไม่มาเลย บางต้นก็ดอกยังไม่มา ส่วนบางต้นนะครับก็แทงยอดอีก ครั้งหนึ่งนะครับ พอไม่ได้จังหวะนะครับมันก็จะแทงยอด ต้นนี้ก็หลายดอกอยู่ นะครับ หลายคนนะครับที่ว่าซื้อนะครับต้นกล้าจากของเราไปนะครับใน รุ่นแรกนะครับรุ่นแรกที่ผมจำหน่ายเนี่ยผมยังไม่ได้ปลูกนะครับปีนั้น ย้อนกลับไปปีแรกที่เราจำหน่ายต้นพันธุ์เนี่ยรุ่นนั้นผมยังไม่ได้ปลูกนะครับลูกค้าที่ซื้อไปตอนนี้ คอมเมนต์กลับว่าเป็นลูกแล้วเป็นลูกแล้วได้กินแล้วนะครับนะรุ่นแรกนะครับผมปลูกในรุ่นของชุดที่สองแล้วนะครับรุ่นชุดที่สองเนี่ยนะครับเริ่มมี เป็นลูกกันบ้างในบางพื้นที่นะครับก็ส่งรูปมาให้ดูว่าได้กินลูกแล้วลูกใหญ่นะครับเพิ่งสอนเป็นนะครับติดลูกมาเยอะเหมือนที่ผมบอกครับปีแรกเราจะไปเน้นนะครับให้มันติดนะครับให้สอนเป็นนะครับเพราะผมทดลองต้นหนึ่งที่บ้านนะครับปีแรกเนี่ยเราไปเน้นนะครับให้มันเป็นลูกเยอะมันมีห้าช่อหกช่อผมไว้สักห้าช่อถึงหกช่อครับพอหมดลูกต้นโทรมครับ ไอ้กิ่งที่เราตัดดอกออกไปเนี่ยมันไม่แตกตาเลยนะครับใช้เวลาหลายเดือนมากกว่าจะแตกตามันจะมาแตกตาตามโคนต้น ครับแตกขึ้นใหม่ๆไอ้ตรงที่เราตัดเนี่ยมันไม่แตกนะครับนั่นคือเราไปรีบไว้ลูกในอายุที่ยังไม่ถึงสองปีพอยังไม่ถึงสองปีเนี่ยตอนเป็นลูกเนี่ยมันดูดอาหารมาเลี้ยงลูกนะครับเอาอาหารมาบำรุงลูกแล้วก็ทำให้ต้นเนี่ย ชะงักลงไปนะครับถ้าต้นยังไม่ใหญ่ไม่แนะนำให้ไว้ลูกก่อนนะครับ ให้มันต้นใหญ่นิดนึงก่อนละต้นใหญ่พุ่มใหญ่ นะครับแล้วก็อย่าปีแรกอย่าไปอัดให้มันติดลูกเยอะไม่ต้องเน้นให้เต็มต้นก่อน แต่พอต้นแก่ขึ้นนะครับลูกมันก็จะเยอะตาม เนี่ยในช่อนี้ไม่ติดสักดอกหนึ่งครับ นะครับไม่ติดลูกเลยนะครับเอาหลายปัจจัยนะครับเรื่องตั้งแต่แสงนะครับ ต่อไปดูอีกโซนหนึ่งโซนนี้ค่อนข้างที่ติดน้อยนะครับเหมือนที่บอกคือจังหวะของการทำดอกมีปัจจัยมากเลยนะครับ อันนี้ก็แหล่งน้ำเราเนี่ย เพียงพอนะครับสำหรับการใช้ในการเกษตร ไม่ว่าจะแล้งนาน หรือแล้งจัด สักแค่ไหนนะครับเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับพื้นที่ทั้งหมดที่อยู่สูงนะครับ นะครับรอบสูงเนี่ยมันจะอยู่สูงกว่าพื้นที่เราทั้งหมดนะครับ น้ำมันก็จะไหลลงมารวมนะครับ แต่ก่อนตรงนี้มันเป็นสายน้ำที่น้ำไหลลงมารวมนะครับเราก็ขุดอย่างลึกลงไป เลยตาน้ำลงไปค่อนข้างที่จะเยอะงั้นสระนี้น้ำเราจะพอจะมีใช้ตลอดทั้งปี นี่คือหัวใจสำคัญของการทำเกษตรนะครับแหล่งน้ำ ปุ๋ยนะครับแหล่งน้ำมีนะครับดินไม่ดีนะครับดินลูกรังอย่างนี้ดินไม่ดีไม่เป็นไรนะครับเราเติมแกลบเติมปุ๋ยอินทรีย์ลงไปเดี๋ยวดินเราก็ปลูกได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่มีน้ำนั่นคือเราทำเกษตรค่อนข้างที่จะยากนะครับ อ่านะครับต้น ต้นแรกต้นนี้นะครับก็เริ่ม เริ่มที่จะมีดอกนะครับเหมือนที่บอกก็คือดอกไม่ค่อยจะยืดเท่าไหร่ช่วงนี้เพราะว่ามัน โอ้ยถ้าใครมาอยู่ในสงขลาช่วงนี้ครับค่อนข้างที่จะร้อนจัดแล้วก็ลมแรง มันก็มีผลเรื่องของการออกดอกเรื่องของการติดลูก ครับโซนนี้ก็เราทำดอกหลัง นะครับ มันก็เลยติดค่อนข้างที่จะน้อย นี่ผมก็เริ่มที่จะเอาตอนนี้เอากล้วยลงหมดแล้วนะครับแล้วก็ข่านะครับที่เราปลูกคลุมดินเอาไว้นะครับ ปลูกคลุมดินไว้ระหว่างแถว นี่นะครับที่เราปลูกคลุมดินเอาไว้เนี่ยผมก็ตัดลงนะครับ ตัดเพื่อเอาใบมันมาคลุมดิน เพราะว่ามันแล้งนะครับพอแล้งแล้วเนี่ย ดินจะแห้งเร็วแล้วก็คลุมดินแต่ไม่คลุมในโคนนะครับเพราะว่าถ้าคลุมในโคนเนี่ยปัญหาคือมดจะมาอาศัยพอมดอาศัยเนี่ยมดจะขึ้นลำต้น ขึ้นไปขึ้นมาเอาเพี้ยไปนะครับก็ไปติดตอนนี้ก็คือจากการสังเกตจะไม่ค่อยเจอเพี้ยแล้วนะครับ เพี้ยที่อยู่บนต้นเนี่ยเกิดจากมดนะครับมดขึ้นไป กินขี้เพี้ย ขนเพี้ยขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ต้นนี้ก็ติดปลาปลายนะครับไม่กี่ลูกช่อหนึ่งก็สองสามลูก อ่าพวกนี้นะครับ เดี๋ยวพอการตัดแต่งกิ่งก็คือเราต้องใช้บันได บันไดยาวสามเมตรนะครับ แล้วก็ ใช้กรรไกรคีบแต่งกิ่ง แล้วก็เปิดก้าน จะทำให้มันโปร่งออก ครับ ยอดนี้ก็ตอนนี้ดอกค่อนข้างเยอะ นี่คือลักษณะอาการที่เจอนะครับ ในกลุ่มของบางช่วง ให้ดูก็คือเนี่ยครับไม่ติดเลย ครับสลัดออกหมดเลย ปัจจัยนะครับ เรื่องของเนี่ยครับสภาพแวดล้อมสภาพอากาศ บางครั้งนะครับ มันแรงจนให้มีดอกเยอะ แต่ว่าก็มีปัจจัยตัวอื่นที่ทำให้มันร่วงเหมือนกัน ต้นนี้เข้มข้นมากใบ อืม ต้นนี้ก็น่าจะติดไม่เยอะนะครับ เพราะว่าดู คือแดดมันค่อนข้างที่จะแรง ต้นนี้ นะครับเดี๋ยวแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าหลังจากการตัดแต่งทรงพุ่มเสร็จ ก็อาจจะทำการล้อมนะครับ ล้อมออกบางส่วน นี่นะครับต้นหมูข้างหลังเราเนี่ยต้นนี้นะครับใบ ใบค่อนข้างที่จะหนาอาหารสะสมในใบเยอะต้นใหญ่แต่ยังไม่ไหลดอกออกมานะครับเดี๋ยวรอรอลุ้นนะครับ น่าจะไหลอยู่ ครับโอเคนะครับตอนนี้ก็คือพามาดูนะครับ ในแปลงลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้ที่ปราชญ์แม่โจ้พันไม้ปลูกเอาไว้นะครับ ก็ตอนนี้เรื่องคุมเรื่องของน้ำนะครับ ปัจจัยน้ำสำคัญนะครับ ครับเดี๋ยวโอเคนะครับเดี๋ยวจะพามาดูนะครับ ความคืบหน้าตอนนี้ก็บางต้นใหญ่สุดก็หัวแม่มือแล้วนะครับ อย่างน้อยของเราก็คือไม่ใช่ม่วงจัมโบ้ที่ลูกเท้าหัวแม่มือแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็คือลูกมันเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ เลือกสายพันธุ์ให้ดีนะครับเวลาเราปลูก นะครับก็สีเหลืองสีเขียวนะครับ ก็ ตรงสายพันธุ์นะครับ สีม่วงก็มีตั้งแต่ม่วงลูกเล็กม่วงไข่ไก่ม่วงจัมโบ้นะครับ บางทีถ้าเราไป ซื้อในเพจปลอมนะครับ ในเพจปลอมหรือกลุ่มปลอมนะครับ พวกมิจฉาชีพเนี่ยมันไม่รู้ส่งอะไรมาให้ นะครับ ช่วงก่อนก็ส่งก้าลำไยอีดอกันนะครับผม โอเคนะครับ ฝากติดตาม YouTube ปราชญ์แม่โจ้พันไม้ด้วยนะครับผมครับ สวัสดีครับ